สวัสดีครับ วันนี้น้องคอปเตอร์จะมาสอนวิธีล่อปลากัดกันนะครับ
ยังไงลูก
เอากระจกพี่มาก่อนเลย
นี่เขา <laughs> เอาเอากระจกพี่พีทเหรอกระจกพี่เขาไปโรงเรียนนะเนี่ย
นี่
อ่าฮะอันนี้จะล่อมายังไงวันนี้มีมีประกาศมีกระจกอะยังไงต่อลูก
นี่ นี่เอาเชือกใส่รูเลย
แล้วมันทำยังไงของมันเนี่ย
เดี๋ยวมันก็จะมี เดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวแม่ต้องซูมใช่ไหมเฮ้ยเอ้า
นี่นี่
มันตกใจ
แม่มาต้องมาดูตรงนี้นี่
ให้แม่ไปตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปตรงนี้ดิ
อ่ะอ่ะแม่มาละ
มาสู้ดูเลย
อ๋อมันคิดว่ามันสู้เออมันหนีอะเตอร์
มันไม่หนี
เฮ้ยจริงด้วยอะ ล่อเพื่ออะไรครับ ล่อเพื่ออะไร
ฮะ
ล่อล่อปลากัดเพื่ออะไร
ทำให้มันไว้ดุ
มันจะดุ ตัวนี้มันเป็นตัว
สำหรับหนู
ฮะเหรอมันจะดุยังไงคือมันสำหรับคิดมันเข้าใจว่าเป็นคู่ต่อสู้มันหรือเปล่า
ใช่
อ๋อ
เพราะมันเหมือนกันมันมี
อ๋ออ๋ออ๋อวิธีล่อปลากัดปกติเขาจะใช้ปลาสองตัวใช่ไหม
ไม่
อ๋อเหรอ
เขาจะใช้ไม้โลก
ใช้ไม้
แต่วันนี้ลืมไม้ไว้บนรถ
อ้าว เออใช้กระจก
นี่ไงใช้ใช้ฝาปิดลมจักรยาน
เอามาทำอะไรอ่ะ
ก็เอามาใส่อันนี้แล้วก็ล่อเลย
อ๋อ
นี่ไง
เออเดี๋ยวแม่ดู
แม่ดูทางนี้ดิ
ให้แม่ดูทางไหนเดี๋ยวอย่าเพิ่งเออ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 
เนี่ย
มันไม่ลงมาเอามันเจอละมันเจอละ มันตกใจ <laughs> ปลากัดตกใจ ว่านั่นน่ะ
นั่นไงผือแล้วอ่ะ
มันผือแล้วเหรอ มันผือมันผือ เหมือนมันเห็นตัวเองอะเตอ จริงๆด้วยมันเห็นตัวเองแล้วแล้วมันก็ผือมันก็ไปเลยมันผือผือผือไปเลย หนูมาดูหนูมาดูหนูมาดู
ไหน
เห็นปะเห็นปะ
เห็น
เห็นปะมันก็หลบมันก็หลบตัวเองไป เห็นยังโอ้ยมันกัดเออมันเอ้า
เห็นแล้ว
มันกัดตัวเองอะ
<laughs>
จริงอะ
จริง ตัวนี้
ใต้ใดใต้ใดสูตรนี้มาจากไหนเนี่ย
ตัวตัวตัวนี้ ตัวนี้ เตอร์ ทำให้มันกัด
เหรอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ไปฝั่งนี้อ่ะอ่ะ เตอเตอเตอทำอย่างนี้ไปนานแค่ไหนแล้วใช้วิธีนี้นานแค่ไหนแล้ว
ตั้งแต่อยู่บ้านแล้ว
แล้วแล้วใครพาทำมาลูก
ก็ ติ๊กต็อก
ติ๊กต็อกดูใน ติ๊กต็อก เหรอ
ของเพื่อนก็เป็นนะ
เหรอ
ตอนงานนั้นน่ะ ชื่อเพิ่ม
เพื่อนเพื่อนชื่อเพิ่ม
ใช่
อืม โอเค มันจะกัดไหมเนี่ย
กัด นี่ไงมีรอยแตกตรงนี้
เหรอ ปลากัดแตกเหรอ อืมแล้วตัวนี้ขายไหมลูก
ฮะ
ตัวนี้ขายไหม
มีขาย
สายพันธุ์อะไรอ่ะ
ยังไม่รู้เลย
เอ้า ไปซื้อมาหรือไป เขาให้มาหรือไปประมูลมาปะ
ฮะ
ไปประมูลมาปะกับตัวเนี้ย
ไม่ไปฟาร์มพี่
เหรอ ซื้อมาตัวเท่าไหร่
ตัวนี้เหรอ
เออมัน มันตกใจอ่ะ เออ
ตัวละห้าสิบ
โอ้แพงว่ะ
ถูก
เหรอ ถูกใจเตอร์ดิ <laughs> เอาตังค์มาจากไหน
ปกติเขาขายตัวละร้อยที่โรงเรียน
อืม ใครเอาไปขาย
ก็ พี่
พี่แก
แล้วก็เพื่อนๆซื้อ
เตอร์ซื้อเพื่อนไหม เอา
เอ๊ะไม่ได้ซื้อ แต่แต่ตอนนั้นมังกรเอามา
อ่า อ๋อ
แล้วก็ขายแล้วก็ก้าวก้าวเอามาอยู่
อ่าฮะ อืม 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 อืมอืม
ตอนงานอันนั้นน่ะหนูหนูเอาไอ้หนูซื้อประกัดตัวละ เท่าไหร่ จริงๆสี่สิบแต่เขา ลดให้เหลือสามสิบเก้าบาท
ลดบาทเดียว โว้ย สำนีกับว่าลดบาทเดียวหนึ่ง ไปต่อรองเขายังไงต่อได้แค่บาทเดียว
<laughs>
ต่อรองเขาหรือว่าเขาลดให้เลย
เขาลดให้เลย
บาทหนึ่งอูดีใจไร ดีใจไหม ไม่ดีใจ
มันสายสวยงาม
อ๋อ อันนี้สายอะไรครับ
สายกัด
สายกัด อุ๊ย ว้าว มันตกใจตัวเองน่ะ นั่นน่ะ น่ะ มันตกใจตัวเองน่ะ
มันไม่ได้ตกใจ
เออ มัน มันตกใจตัวมันเอง
ไม่มันไม่ได้ตกใจ
อ่ะเตอร์ดูดิ เตอร์เตอร์ดูดิ มันตกใจพอมันเห็นมันในกระจกมันก็วิ่งหนีเลยอ่ะ มันว่ายน้ำหนีไง
เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เออ อ่ะมึนละ สรุปไม่ขาย เอายังไงวันนี้ จะขายไม่ขายลูก
ไม่ขาย
อ๋อ จะโชว์เฉยๆใช่ไหม เอามากี่ตัววันนี้ลูก
เอามาหนึ่งตัว
ตัวนี้ตัวเดียวมันชื่ออะไรบอกแม่ก่อน
ฮะ
ตัวนี้มันชื่ออะไรลูก
ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้มันเลย
เอาตั้งซะเลยวันนี้ไหนๆก็ไหนๆละ
ไม่รู้อ่ะ ถ้างั้นให้ทุกคนพิมพ์มาตั้งชื่ออะไรดี
อ๋อ โอเค เดี๋ยวให้ ให้พี่ๆเขาพิมพ์มาใช่ไหม ให้ เอฟซี
ใช่
พิมพ์มาเลย อยากให้ตื้อชื่ออะไรดี เอางั้นเลยใช่ไหมลูก อือหือ ถ้า ถ้าเตอร์ชอบเตอร์ก็จะเอาแบบเอาชื่อเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ขออย่างเดียวอย่าเอาชื่ออย่าเอาชื่อทองหยอดก็พอ
<laughs> เกี่ยวอะไรกับทองหยอด <laughs> แล้วมันเกี่ยวอะไรกับทองหยอด <laughs> ทำไมอะลูก ทำไมหนูไม่ชอบทองหยอด เอาทองหยิบได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อ ห้ามมามีคำว่าทองว่าอย่างนั้น อ๋อ ห้ามเอาทองหยอดก็พอ นอกนั้นได้หมด ถ้ามีสักสิบชื่อเอาไง ยี่สิบชื่อเอาไง มาเลือกไหมหรือยังไง เราเอาหมดเลย
ถ้างั้นก็ให้พี่พีทเลือกดิ ให้ทุกคนพิมพ์แล้วก็ให้พี่เลือก
อ่า อัมเตอร์ไม่เลือกเอาเตอร์เป็นเจ้าของปลาให้พี่เขาเลือกทำไม
ไม่
อ๋อ เพราะเตอร์ชอบทุกชื่อแน่ๆเลยใช่ไหม จะมีคนพิมพ์ชื่อมาให้เตอร์ไหมเนี่ย อุ้ย แตก กระจกพี่เขาแตกเลย
ไม่แตก
โดนดุแน่ๆ พี่พีทกินหัวแน่ๆ <laughs> พี่พีทหยุมหัวแน่เลย
ไงได้อยู่
อ่าโอเค ไม่โดนหยุมหัวแล้ว พี่พีทไม่หยุมหัวเอ้ยมันมันมันเวียนนี่ มันเวียนว่ายน้ำไปแล้วเออจริง ๆ ด้วยเตอร์โอเค งั้นรอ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 พี่พี่แบบทำชื่อมาใช่ไหมลูก เตอร์เตอร์ดูเตอร์ดูในนี้ดิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ใช่ เห็น
เห็นปะ
เห็น
อ่าอ่ะเตอร์ครับฝากอะไรพี่ๆเขาไหมครับเหรอ
ฝากกดติดตาม
ครับผม ช่องพี่พีท
พี่พีท
pitcha family
pitcha family
พี่ชายน้องสาว เอ้ยน้องสาวพี่ชาย พี่สาว พี่สาวน้องชาย
พี่สาวน้องชาย
ครับ อันนี้รอรอพี่ๆเพิ่นพิมพ์ชื่อมาเนาะ
เอาแมงปอด้วย
แมงปอไหนลูก
นี่ไง
จะเอาคลิปแมงปอเหรอ อ่ะ
สำหรับคลิปปลากัดเตอร์ขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย